เทยาสีฟันลงไป บ้วนปาก <laughs> อ่ะกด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 เลย ไปง่ายใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราจะต้องทำแบบนี้นิดนึงอะครับ
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง
โฟครับทีวี
เย้ วันนี้นะครับ พี่โฟกจะมารีวิวยาสีฟันของพี่โฟกแล้วก็แปรงสีฟันนะคะ วันนี้เราเพิ่งกลับมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราได้แปรงสีฟันมาเยอะมากเลยนะคะ เป็นลายมินเนี่ยนนะคะ น่ารักมาก มีสองสีนะคะสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
แต่อันนี้โฟกเลือกมาเองนะ
ส่วนอันนี้นะคะเป็นของน้องแฟนนะคะ น้องพอสกับน้องเฟียนะคะ เป็นแปรงสีฟันของเด็กเล็กนะคะ อันนี้นะคะเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าลายมินเนี่ยนนะคะของคอลเกตนะคะ พี่โฟกเคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าไหมครับ
ไม่เคยครับ
นี่วันนี้นะคะพี่โฟกจะลองใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าครั้งแรกดูนะคะ
จะต้องกดปุ่ม
เดี๋ยวเรามาดูยาสีฟันกันก่อนเลยเราซื้อยาสีฟันอะไรกันมาบ้าง ตัวนี้เป็นยาสีฟันของคอลเกตนะคะรุ่นมินเนี่ยนนะครับ
ว้าว
ไหนดูซิโอ้น่ารักจังเลยเป็นรสอะไรอะครับ
หนึ่งรส
รสสตรอเบอรี่ปะ
สตรอเบอรี่
นี่ลายมินเนี่ยนด้วยน่ารักครับ
เดี๋ยวเรามาแกะแบทแมนกันเลยค่ะ
อ่าแล้วอันนี้ล่ะ โอ้โหซื้อมาเยอะนะครับ อันนี้เป็นคอลเกตรุ่นแบทแมนอ่ะลองแกะดู อ่ะโอ้โห อันนี้ก็เอาไว้เวลาเราไปเที่ยวเนาะหลอดเล็กๆนะครับ จะได้พกสะดวกนะคะ เป็นลายแบทแมนนะครับรส Bubble Fruit นะครับ โอเค
บับเบิ้ลฟุต
เดี๋ยววันนี้นะคะพี่โฟกจะมาลอง ใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าครั้งแรกดูนะคะมาม่ายังไม่เคยซื้อให้พี่โฟกได้ใช้เลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่พี่โฟกจะลองใช้ดูนะ
มาก็ยังไม่เคยใช้อีกเลย
มาม่าไม่เคยใช้เลย มีแต่ใช้แบบแปรงสีฟันธรรมดา โอเคไหนพี่โฟกลองแกะดูสิครับ ไหนดูซิข้างในมันเป็นแบบไหน นี่โอ้โห เท่จังเลยครับ นี่ลายน่ารักมากนะคะ เป็นลายมินเนี่ยนนะคะ ตัว body สวยงามนะครับ อันนี้เข้ามาพร้อมถ่านแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อถ่านเลยนะ ตัวที่เรากดก็คือเราต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่แล้วเราจะมามาลองกดปุ่มนี้ดูนะ นี่พอเรากดเสร็จปุ๊บไอตัวข้างบนตรงที่เป็นแปรงมันจะหมุนนะครับ เดี๋ยวพี่โฟลองแปรงดู ไหนลองกดดูดิ เป็นไง เป็นไงครับ <laughs>
เหมือนมันติดฟันนะคะ
งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแปรงฟันโดยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้านะครับ พร้อมยาสีฟันมินเนี่ยนนะคะไปเดี๋ยวเราไปแปรงกันเลยครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่โฟจะมาลองแปรงฟันดูนะครับ
ว้าว
หุย อะไรครับ
มันเป็นรสสตรอเบอรี่
โอ้รสสตรอเบอรี่อะเดี๋ยวเราเราเอาแปรงสีฟันเทลงไป
กลิ่นหอม
เทยาสีฟันลงไป บ้วนปาก <laughs> กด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 เลย เป็นไงครับ มีฟองไหม เออ ดีไหมนะอ้าปากนี้ ไปง่ายใช่ไหมครับ
ง่ายแต่ว่าเราจะต้องทำแบบนี้นิดนึงค่ะ
อ๋อ โอเค อ่ะ ก็ทำไปด้วย มันอาจจะทำให้เรา
เอาไว้เปลี่ยนมุมอะค่ะ
อ๋อเปลี่ยนมุมไปด้วย มันจะกระจีไหมครับ
ถ้าตัวอื่นแล้วเลยค่ะ
ใช้เสร็จแล้วอ่ะม้วนปากเลย
แหละละ
เสร็จละอ่ะเป็นยังไงบ้างพี่โฟกสะอาดไหม ฟันพี่โฟกสะอาดสดชื่นไหมดูฟันสิ โอ้โห ฟันสะอาดแล้ว <laughs> ตอนนี้นะคะพี่โฟกนะครับ อายุห้าขวบกำลังจะเข้าหกขวบ ฟันพี่โฟกยังไม่ผุแล้วก็ฟันไม่หลอแล้วก็ฟันยังไม่หลุดเลยนะทุกคนดูสิไหนยีฟันสวยสิ นี่ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ฟันน้ำนมพี่โฟกก็จะหลุด แล้วก็มีฟันอะไรขึ้นมาแทน
ฟันแท้
เออเดี๋ยวฟันแท้ขึ้นมาแทนนะครับ
สำหรับวันนี้พี่โฟกลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย